จริงๆแล้วตัว จี แปดสิบแปด เนี่ยสามารถเล่น Genshin ได้นะทุกคน ROM ของ Honor ดีมากๆเลย touch screen ก็ดีด้วยติดนิ้วอะชอบ นี่คือมือถือจากแบรนด์ Honor ชื่อรุ่นว่า X แปด เอ นะครับ ในรุ่นนี้เขาจะชูจุดเด่นเรื่องของงานดีไซน์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของกล้องที่มีความละเอียดสูงนั่นเอง มาเริ่มในงานดีไซน์ก่อนนะครับ Honor X แปด เอ ในรุ่นนี้ดีไซน์เขาตัวขอบเนี่ยจะทำออกมาเป็นแบบทรงเหลี่ยมนะครับ ที่ด้านหลังเนี่ยก็จะมีแผงสำหรับวางเลนส์กล้องขนาดใหญ่เลยนะครับ แล้วก็ใส่เลนส์กล้องมาให้ทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ฝาหลังของเขาเนี่ยส่วนตัวผมว่าสวยนะ มันมีความคล้ายๆแบบทรายสีขาวๆเลย หรือว่าแบบคริสตัลประมาณนี้นะครับ และที่สำคัญความหนาของตัวเครื่องเขาเพียงแค่ เจ็ดจุดสี่แปด มิลลิเมตรเท่านั้นเอง ทำให้เป็นมือถือที่รู้สึกบางมากๆเลยนะครับ ที่ด้านหน้านะครับ ตัวกล้องหน้าของเขาเนี่ยก็เป็นแบบทรงเจาะรูด้วย หลายๆคนชอบให้กล้องหน้าเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ ไหนใครชอบแบบนี้บ้างคอมเมนต์มาหน่อย นอกจากนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับหลายๆคนนะครับ ก็คือตัวขอบหน้าจอนั่นเอง ตัวนี้นะครับผมเป็นรุ่นที่ทำขอบหน้าจอออกมาได้เล็กมากนะครับ เพียงแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง มิลลิเมตรเท่านั้นเอง คือทำให้พื้นที่ของการใช้หน้าจอเนี่ยเต็มจอมากยิ่งขึ้นนะครับ เท่าที่ผมไปดูมาเนี่ยเขาน่าจะประมาณ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะของหน้าจอที่สามารถใช้งานได้ และก็เป็นหน้าจอที่กว้างมากๆด้วยนะครับ ถึง หกจุดเจ็ด นิ้ว ความคมชัดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังได้ทัชแบบ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์มาด้วย จอใหญ่เต็มตามากๆนะครับ จะซื้อใช้เอง จะซื้อให้ลูกใช้ หรือว่าจะซื้อให้ผู้ใหญ่ใช้เนี่ยก็ดีนะครับ คือ touch screen ของเขาเนี่ยก็ถือว่าดีเลยนะ feeling จะรู้สึกแตกต่างจากรุ่นอื่นที่ผมได้ใช้มาในช่วงงบประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทนะครับ ตัวนี้เนี่ยรู้สึกว่า touch screen เขาดีนะครับ แล้วก็ติดนิ้วมากๆเลยแบบ เออมันดีอะนะครับ ตอนที่เราเปิดเครื่องมาเนี่ยเขาจะปรับเป็นค่าแบบ dynamic นะครับผม แต่ว่าแนะนำให้ปรับตรงนี้เลยนะครับ สูงมาตลอดเวลาไม่กินแบตเท่าไหร่หรอก รู้สึกว่า ROM ของ Honor เนี่ยจะเป็น ROM ที่สามารถดึงประสิทธิภาพของ ซี พี ยู ออกมาใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ มันดูลื่นไหลอะ และก่อนจะไปพูดถึงเรื่องกล้องนะครับที่เป็นจุดเด่นที่เขาชูมาอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือจะมาพูดในเรื่องของชิปประมวลผลก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะพ่วงไปถึงเรื่องของประสิทธิภาพต่างๆด้วย Honor X แปด เอ ในรุ่นนี้นะครับเขาใส่ชิปประมวลผลระดับกลางอย่าง Helio จี แปดสิบแปด มา มาพร้อมกับแรมที่ แปด กิก ความจุที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก เป็นชิประดับกลางที่สามารถใช้งานทั่วไปได้ดีนะครับ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจนะครับ เราสามารถลากตรงนี้มาข้างๆนะครับ feeling เหมือนคล้ายๆ Multitask นะครับ ที่เวลาเรากดขึ้นมาก็จะเป็นหน้าต่าง pop up มาแบบนี้เลยนะครับ สามารถใช้งานได้เลยอะ่ะ เวลาเราจะปิดนะครับ ขีดข้างล่างตรงนี้กดแตะขึ้นไป อ่ะ ปิดแล้วนะครับ อ่า เราสามารถ add เพิ่มเติมได้นะครับ ว่าเราชอบแอปพลิเคชันไหนที่จะใช้งานบ่อยๆเนี่ย แล้วก็แตะเข้ามาใส่ได้เลยอย่างนี้นะครับ อ่า กดเข้าไปก็จะเป็น TikTok แบบนี้นะครับ Feel แบบ multitask ป่ะ ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับ ก็ใส่มาให้อย่างครบๆเลยนะ ก็มีทั้งสแกนลายนิ้วมือนะครับ การจดจำใบหน้าแล้วก็ใส่รหัสล็อกได้ด้วย โอเคครับทุกคนเราจะมา test เกมกันนะครับ อ่ะ นี่เล่นเกมระดับ ใช้สเปคเครื่องแบบสูงๆไปเลยนะ การตั้งค่านะครับ ผมปรับทุกอย่างตามสุดไปเลย เปิด หกสิบ frame rate ให้ด้วยนะครับ <laughs> แดงแจ๋เลยนะ Helio จี แปดสิบแปด นะครับผมกับ แรม แปด กิกนะ จริงๆแล้วตัว จี แปดสิบแปด เนี่ยสามารถเล่น Genshin ได้นะทุกคน แต่ว่าอาจจะวิ่งไม่ถึง หกสิบ frame rate นะครับ แต่ถามว่าเล่นได้ไหมเล่นได้เนี่ยเนี่ยเล่นอยู่เนี่ยเนี่ย เนี่ย ตอนบวกก็จะมีเฟรมตกนิดหน่อยนะครับผม เข้ามาลองเล่นให้ดูเฉยๆนะครับผม ถือว่า run Genshin Impact ได้เลย และแน่นอนนะครับว่าจุดเด่นหลักๆเขาก็คือเรื่องของกล้องนั่นเองนะครับ เพราะว่าเป็นกล้องที่ใส่เลนส์ที่มีความละเอียดมาให้ถึง หนึ่งร้อย ล้านพิกเซล นอกจากนี้ก็ยังใส่เลนส์ ultra wide มาให้ด้วยนะครับ เป็นเลนส์ ultra wide ที่พ่วงกับเลนส์ depth sensor นะครับ ก็คือถ่ายมุมกว้างได้ แล้วก็ถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอได้ด้วยในเลนส์เดียว อีกเลนส์หนึ่งเป็นเลนส์ macro นะครับแน่นอนว่าจะเป็นกล้องที่ทำให้คุณถ่ายภาพได้คมชัดนะครับ สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องการใช้ความละเอียด หนึ่งร้อย ล้านไปทำอะไรก็ตามนะครับ รุ่นนี้ก็จะตอบโจทย์คุณแน่นอน เขาเคลมมาว่าเป็นเลนส์ที่ไวต่อแสง ช่วยให้เก็บภาพได้สมจริงในทุกๆแสงนั่นเอง สามารถถ่ายได้ที่มืดได้ดีด้วยครับ เพราะว่าเขามีโหมดกลางคืนมาให้ มาดูฟีเจอร์ที่เขาใส่มาในกล้องซะหน่อยนะครับผม อ่า ตรงนี้ เราสามารถปรับรูรับแสงได้นะครับ เพื่อที่ความหน้าชัดหลังเบลอจะเอาแบบไหนนะครับ จริงๆ ปรับ เอฟ สิบหก เนี่ยได้เลยนะ มันก็จะไม่ได้แบบเบลอมากจนแบบดูหลอกขนาดนั้นนะครับ เอฟ สิบหก กำลังดีถ้าเกิดเอาไว้ถ่าย portrait นะ มีโหมดกลางคืนมาให้นะครับ โหมดถ่ายภาพบุคคล โหมดรูปถ่ายที่ใช้ เอ ไอ ปกติก็มีมาให้นะครับผม โหมดวิดีโอเป็นวิดีโอที่เปิดโหมด Beauty ได้ด้วยนะครับ เออ เพิ่มเติมตรงนี้นะครับ ถ้าเราต้องการที่จะถ่ายภาพแบบ หนึ่งร้อย ล้านเนี่ย จะต้องมาที่คำว่าความละเอียดสูงตรงนี้นะครับ นี่แล้วก็จะมีฟีเจอร์ตรงนี้นะครับผม เรื่องราวตรงนี้กดเข้าไป นะ เผื่อใครแบบชอบทำหลาย ๆ อย่าง อันนี้นี่นี่อันนี้มีมุมมองคู่ด้วยนะครับ ก็คือแบบถ่ายกล้องหน้ากับกล้องหลังไปพร้อมกันก็ทำได้นะครับ แบบคลาสสิกนะครับ เป็นเหมือนฟิลเตอร์ต่างๆ ที่มีไว้ ในเครื่องเลยนะครับ ไม่ต้องหาโหลดมาเพิ่ม ส่วนงานวิดีโอเนี่ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้เน้นเท่าไหร่นะครับ ถ่ายได้สูงสุดที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี กับ สามสิบ เอฟ พี เอส เท่านั้น
สำหรับตัวอย่างภาพถ่ายแล้วก็งานวิดีโอเนี่ยผมจะวางไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ ทีนี้มาดูตัวกล้องหน้ากันบ้างนะครับ ตัวกล้องหน้าเนี่ยให้มาที่ สิบหก ล้านพิกเซลนะครับ ก็จะเป็นกล้องหน้าที่ให้ skin tone ผิวที่ดีนะครับ เก็บรายละเอียดได้ดีด้วยนะครับ หลายๆคนน่าจะชอบนะ ก็ถือว่าเป็นกล้องหน้าที่สามารถพึ่งพาได้นะ โดยรวมของเรื่องกล้องเนี่ยก็ถือว่าเป็นกล้องที่ดูโดดเด่นมากๆเลยนะครับ สามารถถ่ายได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังนั่นเอง แบตนะครับให้มาที่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับ พร้อมกับระบบชาร์จเร็วที่ ยี่สิบสองจุดห้า วัตต์ เขาแถมหัวชาร์จมาให้แล้วนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย เขาเคลมว่าชาร์จแบต สามสิบ นาทีได้มาถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แน่นอนว่าจะทำให้คุณสามารถใช้งานได้ทั้งวันนะครับ เพราะว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยก็เป็นแค่ ซี พี ยู ระดับกลางนะครับที่ ไม่ได้กินสเปคอะไรขนาดนั้นนะครับ ทีนี้ขึ้นอยู่กับที่ว่าคุณใช้ด้วยนะครับ ถ้าคุณเอาไปเล่นเกมตลอดทั้งวันเนี่ยยังไงแบตก็หมดไวอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหนุ่มออฟฟิศทั่วไปหรือว่าเป็นสาวออฟฟิศทั่วไปเนี่ยเอาไปใช้ยังไงก็อยู่ได้ทั้งวันนะครับ เพราะคงจะไม่มีใครมานั่งจับมือถือตลอดทั้งวันอยู่แล้ว และที่สำคัญเขาแถมหัวชาร์จมาให้แล้วด้วยนะครับ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเลย สรุปสำหรับ Honor X แปด เอ ในรุ่นนี้นะครับ เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่อยากได้มือถือที่ดีไซน์แบบละเอียดละเอียดเลยอะทั้งในเรื่องของความบางของตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ขอบของหน้าจอเนี่ยเขาเรียกว่าได้ว่าบางมากๆเลยนะครับ คือมันบางจริงอะ บางแบบเฉียบเลยอะฝาหลังเขาสวยด้วยนะครับผม มีความคล้ายคริสตัลนะครับ วิงวิงเลยนะ หลายๆ คนน่าจะชอบ กล้องด้วยนะครับ ที่สามารถถ่ายได้ทุกสถานการณ์เลย Honor X แปด เอ นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือกซื้อทั้งหมด สาม สีด้วยกัน หาซื้อได้ที่ Lazada Shopee นะครับ หรือถ้าเกิดว่าใครสนใจเนี่ย ผมจะวางลิงก์สั่งซื้อไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ให้ด้วย โอเค รีวิวนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย